สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม วันนี้ยาดาไม่อยู่บ้านนะคะยาดาจะออกมาเที่ยวที่ไหนคะ ที่ไหนคะตรงนี้ ที่ไหนคะหนู แอล วี แลนด์ นะครับอยู่ จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชบ้านเองนั่นแหละนะคะ ใช่ไหมคะ
พ่อ
อะไรคะ
ดูป้าย
โอ้นี่ไงป้ายโอ้โห บรรยากาศชั้นบนนะครับโอ้โหมีเครื่องบิน ลำเบิ่มเลย
พ่อรู้รถเราอยู่นู่น
จ้า จอดอยู่หัวเครื่องบินเลยใช่ไหม อือฮึ
เลยไปแล้ว
โอเค จะไปไหนต่อคะ
ที่จะลงน้ำเสียว
เหรอคะ อ๋อนี่เป็นร้านอาหารนะคะนั่งได้ข้างล่างเป็นทุ่ง ทุ่งลูกทุ่งเปิดประตูค่ะ ดันไปเลยค่ะลูก
แปดสามนะคะคาปูชิโน่เย็นได้แล้วนะคะ และตั๋วขึ้นเครื่องเบอร์ศูนย์สองแปดสี่นะคะ
ค่ะ
อเมริกาโน่เย็นค่ะ
ไป ไปดูมุมด้านนู้นกัน ชั้นบน อ่าพ่อถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหมพ่อถ่ายให้
เราอยากลง
เอาไม่เดินไปดูทางนู้นเหรอลูกมาทางนี้ก่อนเร็ว เร็ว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 
ไปดูจุดชมวิวกัน
นี่ไง เห็นไหมถ่ายรูปกับเครื่องบินได้เลย
พ่อดูจุดชมวิวแล้ว
หรือสอง นะคะ
จุดชมวิวด้วย อ้าวมีเสียงเพลงด้วย นี่ไงดูวิวโห ข้างบนสุดสวยเลย ชั้นบนหลังคา นะคะ
ตั๋วขึ้นเครื่อง ตั๋ว
บรรยากาศดี
เครื่องศูนย์สองแปดสอง
ไม่หนาว
ชาไทยนมเย็นจ้า
ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่วันนี้อากาศแจ่มใส อาจจะลงจับมือพ่อก่อนลูก
สามหนึ่งสี่นะคะนมสด
ไปค่ะ รอ กาแฟพ่อก่อนนะคะ
ตั๋วขึ้นเครื่อง สามหนึ่งสี่นะคะนมสดน้ำผึ้งเย็นจ้า
ไปค่ะหนูค่ะ มีคาเฟ่ด้วย มีกาแฟ มีชา มีนมโอ้ ไปค่ะ ไปค่ะ ไปทางไหนต่อ ไปหาแม่เหรอ
ทำแม่กันเถอะ
โอเค ไปหาแม่กันเถอะ นั่นไง ได้แล้ว
ยังไม่อยู่
อือฮึ เคปหนูได้ยัง
ได้แล้ว
ร้อนไหม
ขอบคุณค่ะโอ้ยมีอะไรสไปเดอร์แมน
ว้าว
อืมกรอบ
ว้าว ว้าว <laughs> ชอบไหม
ชอบ
ชีสกับหมูหยอง
ชีสกับหมูหยองเหรอ ว้า ให้พ่อกินด้วยไหม ให้พ่อกินด้วยไหมคะ แบ่งไหมคะ
ดูยายสไปเดอร์แมน
โอ้ว้าว
ใหญ่สุด
ใหญ่สไปเดอร์แมน ให้พ่อกินด้วยไหมคะ
ได้
โอเคค่ะ
ยายสไปเดอร์แมน
เอาอันนี้ของของแม่กับของด้าเหรอ
คอยนมเย็น
เอา ด้าเป็นหวัดด้ากินได้เหรอ วันนี้แค่กาแฟเครื่องบินค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อร่อยอะค่ะ
ไหนของระดา
นี่ไง
อันนี้ไงโกโก้ค่ะ ลองชิมดูไหม
แม่ถือยังไง
สองมือค่ะ
ยามี
รีวิวสิคะ โกโก้ที่นี่อร่อยไหมคะ
ยามี
โกโก้ที่ไหนอร่อยมากไหม
เออมา
อร่อยไหมคะโกโก้น่ะ
เอาเลย
เคฟอร่อยไหมคะ อืม อร่อยหมดทุกอย่างเลย อะไรแม่
อันนี้อันนี้
อ่า
บิน
ไม่แพงใช่ไหม หกสิบหกสิบ ร้อยหกสิบห้าบาทนะฮะ
แก้วละห้าสิบห้าบาท
สามแก้วนะฮะ แนะนำเลยนะครับ ชาไทย นม อร่อย กาแฟก็อร่อย ดูเด็กกินก่อน จึ๊บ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 เดี๋ยวเราเดินทาง่ต่อ
แม มันช่างหอมฉุย
นะคะ เดี๋ยวพ่อพาเป็นร้อยไร่
ร้อนๆเลย
อ่าร้อนๆเลยอะไรกินร้อนๆจะได้ไม่มีเชื้อโรค แต่ปากเธอแห้งมากเลย
จะทาวัสลีน
<laughs> เอา เดี๋ยวเอาไว้เดินทางต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะคะ โอเคไหม โอเค แปะมือกัน
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
น้อง น้อง น้องกินไหม น้องกินโกโก้ไหม ให้น้องกินโกโก้ไหม
แม่กิน แม่กิน
ให้แม่กิน ให้แม่กิน แล้วน้องได้กินไหม
จับสองมือ
โอเค เดี๋ยวจะเดินทางต่อกันเนาะ